ครับหลังจากที่ พระใหม่ ได้ อุปสมบทเนาะ
กล้องนี่คือรอให้ลูก
เจ้านาคพระใหม่ได้อุปสมบทบรรพชา อุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วละบัดนี้หลังจากที่ลง
ต้องย่องกัน
จากโบสถ์แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมทำบุญก็กำลังสิใส่บาตรเป็นปัจจัยเนาะครับนี่ก็คือพระคุณเจ้าที่สดสดร้อนๆในการที่ว่าทำบุญที่ได้บุญหลายที่สุดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านแต่ความเป็นพระมาใหม่ๆสดๆร้อนๆในที่นี้
พูดแม่นว่าเป็น
กับพี่น้อง คุ้มพวงเฮาก็ สิยินดี เพราะว่าพระคุณเจ้า หลวงพ่อเพิ่นก็คือหลังจาก ลงจากโบสถ์ใหม่ๆล่ะครับ สดๆร้อนๆบ่ทันได้ว่าผิดศีลผิดข้อใดจักเม็ดเลยล่ะครับพี่น้องที่มาทำบุญนี่ก็สิได้สม ความมักและความปรารถนาของพี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะครับที่ ปรารถนา ในสิ่ง ครับ
เอาที่สอง
ปรารถนาเอาสิ่งดีๆของพี่น้องล่ะครับในที่นี้ ครับนี่คือการ พี่น้อง ได้มาร่วมในการทำบุญใส่ ปัจจัยครับ พระหลวงพี่ที่เพิ่นบวชใหม่ ในที่นี้ครับ ครับในการทำบุญใส่บาตรในช่วงนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเนาะครับพี่น้องที่ได้มา ร่วมพิธีรอถ่าเวลาที่ พระใหม่ของเฮาได้ บรรพชาแล้วก็อุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลวงพ่อ
พ่อมาเอาลูกกันไหมละกัน
ก็ได้
เอาลูกกันไหม ได้ละมา
ครับวันนี้ก็คงสิเหลือบ่หลายเนาะครับครับสำหรับคลิป
เอาลูกกันนี่ ใส่ไปแล้วว่าแม่
นี้ก็คงไว้ส่ำนี้แหละครับสำหรับ
เพิ่นใส่หมดหรอไหม
พี่น้องทุกท่านทุกคนก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเนาะครับใส่คำว่าสวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อเลย
มีการถ่ายรูปจักหน่อยบ่นี่ พี่น้องลูกหลานพี่น้อง ส่วนที่เหลือใส่บาตรแล้วใส่ปัจจัยแล้วแม่นบ่อ้าย เส้นกู้ศาสตร์ครับ ศาสตร์ทั้งหมดนั่นล่ะ หมดแล้วแม่นบ่นี่ คันหมดแล้ว
ของมันสิทายอยู่ของมันสิทาย
อ๋อ
นั่งเฮ้ยยืนนี่
เอาทาที่นี่ล่ะ ยับไปอีกจักหน่อย
ไป
ไป
ยืนอยู่บันไดรถยัง เออ
<laughs>
ไป ก่อน
เรื่องกันละ
เออ
มาเนี่ยมาอีก แม่ยามา ก็ขึ้นมาอยู่กับหลานโลด
หนึ่ง สอง สาม